เคยค่ะ
เคยครับ
เคยครับ
เคยค่ะ
เคยโดนอาจารย์ตัดผมให้มันแหว่งแล้วบอกว่าให้เราไปแก้เอาเองแล้วเราต้องอยู่อย่างนั้นทั้งวัน
เคยโดนครูยึดถุงเท้าแล้วเอาถุงเท้าของเราไปทิ้งเพราะว่าเราพับถุงเท้าลง
เคยโดนครูผู้ชายเดินมาดึงก้านหูออกค่ะ
เคยโดนยึดการ์ดเกมในห้องครับ แล้วก็เอาไปตัดทิ้ง ถึงทุกวันนี้ก็ยังงงอยู่ครับว่าเอาไปตัดทำไม จริงๆแค่ยึดก็พอครับ
ควรครับ
ควรค่ะ
ควรครับ
ควรครับ
ควรค่ะ
แต่ว่าการลงโทษที่ดีจะต้องรู้ว่าลงโทษเพื่ออะไร
เด็กทุกคนแตกต่างกันดังนั้นวิธีการลงโทษเนี่ยเราไม่สามารถกำหนดบทลงโทษเดียวเพื่อใช้กับทุกคนในโรงเรียนได้
ชุดยูนิฟอร์มเป็นชุดที่ save money ที่สุดแล้ว
เรื่องผมแบบสำหรับนักเรียนหญิงบางคนมันก็เป็นเรื่องที่ค่อนข้างแบบใหญ่
กฎกระทรวงมันไม่ได้แข็งแรงพอหรือเปล่า
ถ้าเรื่องการลงโทษพวกนี้มันมีมานานแล้ว คิดว่าอะไรคือทางออกของปัญหานี้คะ